มันมีลูกม่วงซื้อมันหลายวันจัดม่วงเปรี้ยวมันเปรี้ยวจี๊ดเลย ไม่กรอบอะ ไอ้อย่างเปรี้ยว ม่วงเปรี้ยวไปคะหมูเธอ หืม หอยนางรม อืมหอยนางรม น้ำจิ้มใส่เหลวใส่ไปเลย มาลูกเข้าปากแม่ซะโดยดีเอาอาปากแล้ว อืม หอยนางรม อืม อืม ไม่เร่งแล้วนะล่าสุด เอาออกก่อน อืมกับมะม่วงที่เหลือ หนึ่งอาทิตย์ที่แล้ว อืม เกือบไปเกือบคลือ เดี๋ยว เจ็ดตัวอีก ค่อยเล่า ค่อยเล่าหมดเถอะ อืม ไม่กรอบแล้ว แต่ยังเปรี้ยวอยู่ นี่มันซึมเข้าไปอะน้ำน้ำเค็มๆเนี่ย อืม มือ เรื่องจริง อืม อ้า โอ้ย น่าหาเลยมาช่วยแล้วอะจบหนาว อันเนี้ยมันร่อยอะ เค็มๆนัวๆมันเลื่อยอยู่ไปผ่าไหม สู้ชีวิตที่หายเลย เสียดายอะมันจะเสีย อืม อ้ายเสียฟัน ทันทำตอนเติบเกิน บายบายคนเดียว รู้เตยตามมาเนี่ย อืม มือนี่ไม่เอมอ่ะเดี๋ยว ร่อย อาหารวาง นี่จะกรอบนะ จะอร่อยกว่านี้ มันออกเปรี้ยวไม่มา แต่ก็ไม่หวานไม่มีความรู้สึกหวานด้วย ยังเปรี้ยวไปนิด อีน้ำนี่อร่อยจังวะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย หมูเธอ รอบนี้ไปจริงแล้วเม็ดแล้วก้องมอง นี่ถ้าใส่ไอ้กุ้งแห้งไปน่าอร่อยอ่ะ อยากกินเลยอ่ะ อืม อยากกินเลยอ่ะ ไม่เจเลยเหรอ ไปจริงแล้วนะบ๊ายบาย